พอแกะมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ของที่เราจะได้นะครับ ก็จะมีตัวโคมนะครับ แล้วก็สายไฟนะครับผมยาวมากเลยนะครับ ส่วนที่วางโทรศัพท์มือถือนะครับ เราก็มาเสียบตรงรูตรงนี้นะครับ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็นำโทรศัพท์มือถือมาวางได้นะครับ เดี๋ยวมาลองเสียบปลั๊กไฟดูนะครับ ปลั๊กไฟหัวเป็นแบบนี้นะครับสองขานะสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ผมปุ่มซ้ายตรงนี้นะ จะเป็นแสงของโคมไฟนะครับ สามารถปรับแสงได้ทั้งหมด สาม แสงนะครับ กดไป หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็จะเป็นแสงสีขาวแบบนี้นะครับ กดไปอีก หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็จะเป็นแสงสี warm นะครับ กดไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นแสงธรรมชาตินั่นเองนะ กดอีกทีนึงก็จะเป็นการปิดไปนะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดปลั๊กไฟตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เสียบ USB หรือว่าที่เสียบปลั๊กไฟนั่นเองนะครับ ก็จะแยกต่างหากจากปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กไฟนะครับ เสียบเข้าไปได้เลย แล้วก็เปิดสวิตช์ไฟปุ๊บ ไฟก็จะเข้าแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการจะปิดปลั๊กไฟเราก็ปิดตรงนี้นะครับ หรือว่าเราต้องการจะเสียบที่ช่อง USB ตรงนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็นำอุปกรณ์ที่เป็นสายแบบ USB นะครับผมไปเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็เปิดสวิตช์ไฟก็จะเข้าแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราสามารถนำโทรศัพท์มือถือมาวางได้นะครับผม เราสามารถตั้งแบบนี้นะครับ หรือว่าจะนอนแบบนี้ก็ได้นะครับผม สามารถดูหนังฟังเพลงได้เพลินๆเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาโคมไฟตั้งโต๊ะสวยๆแบบนี้นะครับ และสามารถปรับได้ทั้งหมด สาม แสงนะครับ เสียบปลั๊กไฟได้มากมายแบบนี้เลยนะครับ สามารถแตะไปดูลิงก์ตะกร้าเหลืองได้นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ